การที่เราใช้อีโก้ในด้านของความสัมพันธ์กับเพื่อนกับครอบครัวกับคนรักนะคะ หรือว่าใช้อีโก้ในการพูดคุยกับใครอ่ะถามว่าบุคคลคนนั้นคนตรงข้ามของเราอ่ะเขารับรู้ได้ไหม รับรู้ได้แน่นอนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคนที่รับรู้ได้แต่อาจจะไม่ยอมรับมันนั้นก็คือตัวเราเองค่ะ มันทำให้เราอ่ะจะต้องใช้พลังงานนั้นมากๆ แล้วเราจะไม่มีความสุข คนที่คุยกับเราก็จะรู้สึกได้ว่าอยู่กับเราแล้วมันอึดอัด แล้วเราจะเป็นคนที่เหนื่อยกับการที่จะต้องสร้าง character หรือว่าบุคลิกบางอย่างขึ้นมา เพื่อที่จะไปสวมอีโก้ตรงนั้น มันเคยผ่านการพิสูจน์หลายต่อหลายคนเคยพูดมาแล้ว เดียเองก็เคยพิสูจน์เรื่องนี้มาแล้วเช่นเดียวกัน มันจะสามารถหายได้เลยไหม ทุกคนคะ อี พี นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของอีโก้กันนะคะ คืออีโก้เนี่ยเดียเชื่อว่ามันมีในทุกคนเนาะ แต่ว่ามีมากหรือว่ามีน้อยในแต่ละคนนะคะ คนเราบางทีมีอีโก้แล้วรู้ตัวบ้าง ไม่รู้ตัวบ้างค่ะ แต่จะบอกว่าการมีอีโก้นั้นเนี่ยนะคะ มัน ไม่ได้สร้างผลดีให้กับเราสักเท่าไหร่ นะคะ บางทีเนี่ยมันอาจจะใช้เป็นเกราะป้องกันหรือว่าเป็นด่านหน้าที่ทำให้เราอาจจะคิดว่าเราจะดูมีลำดับขั้นอำนาจ มีความเก่งนะคะ หรือว่าดู professional หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าการที่เราใช้อีโก้ในด้านของความสัมพันธ์กับเพื่อน กับครอบครัว กับคนรักนะคะ หรือว่าใช้อีโก้ในการพูดคุยกับใครอ่ะ ถามว่าบุคคลคนนั้น คนตรงข้ามของเราอ่ะ เขารับรู้ได้ไหม รับรู้ได้แน่นอนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญ คนที่รับรู้ได้ แต่อาจจะไม่ยอมรับมันนั้น ก็คือตัวเราเองค่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะ เดียเคยดูคลิปของต่างประเทศคลิปหนึ่งนะคะ ที่เขาบอกว่า อีโก้เนี่ยมันต้องใช้พลังเยอะมาก มันใช้พลังเยอะมากจริงๆนะทุกคน คือพลังในที่นี้เนี่ยจะบอกว่า มันคือการที่เราอ่ะจะต้องสร้างเกราะอะไรขึ้นมาบางอย่าง แล้วมันก็ต้องใช้พลังในการสร้างเกราะนั้นค่ะ มันไม่มีความเป็นตัวเอง และไอ้ความไม่เป็นตัวเองนั้นแหละ มันทำให้เราดูไม่น่ารัก มันทำให้เราดูไม่อ่อนโยน แล้วก็ที่สำคัญการที่เราไม่เป็นตัวของตัวเองอะค่ะ มันทำให้เราเหนื่อย เพราะเราต้องใช้พลังไปกับสิ่งนั้นค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย อีโก้เนี่ยมันก็มักจะเกิดจากการที่เราอะเอาไว้ปิดจุดอ่อนแอในชีวิตของเราบางอย่าง ซึ่งจุดอ่อนแอในชีวิตของแต่ละคนนะมันก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะเราควรที่จะกระเทาะอีโก้นั้นออก ซึ่งการกระเทาะอีโก้นั้นออกอะทุกคน มันเกิด วิธีการหลายอย่างมากขึ้นเหมือนกันว่า เอ๊ะ การที่จะกระเทาะอีโก้เหล่านั้นออกได้เนี่ย มันก็ต้องอาศัยก่อน อันดับแรกคือเราต้องยอมรับว่าเรามีอีโก้ก่อนค่ะ บางทีอาจจะเป็นการพูดคุยให้คนตรงข้ามรีวิวเรา ให้คนใกล้ตัวเนี่ยรีวิวเรา หรือว่าอาจจะเป็นคนรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้ เพราะว่ายิ่งถ้าเป็นคนรักเนี่ย เขาจะ เขาจะค่อนข้างที่จะกล้ารีวิวเรา แล้วก็มันอาจจะเคยผ่านการทะเลาะอะไรกันมาบางอย่าง ทำให้เขาเนี่ยเหมือนพอจะจำได้ในข้อเสียของเราเพราะฉะนั้นนะไอ้จุดที่เราทะเลาะกับเขาเนี่ยแหละ บางอย่างมันอาจจะเป็นอีโก้เจออีโก้ หรือว่าอีโก้เจอคนที่ไม่มีอีโก้ในบางสถานการณ์ก็ได้อะไรแบบนี้ค่ะ คือคนเราที่มีอีโก้บางทีไม่จำเป็นจะต้องอีโก้กับอีโก้เจอกันนะ บางทีแค่สถานการณ์นั้นน่ะคนนี้เป็นอีกคนนึงไม่เป็น แต่คนนี้อาจจะมีอีโก้ในบางสถานการณ์อื่น แล้วคนนี้ไม่เป็นในสถานการณ์นั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นลองรีวิวกันเองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอ่ะพอให้คนนั้นรีวิวปั๊บอ่ะลองมาคิดดูค่ะว่าเอ๊ะ สิ่งนั้นที่เราเป็นอ่ะเราเป็นแบบที่เขาพูดอ่ะจริงหรือเปล่า ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าอืมมันมีความเอ๊ะบางอย่างหรือว่ามันมีแนวโน้มอันเนี้ยจะต้องตั้งจิตแล้วก็ใช้สติระลึกดีๆอ่ะ ว่าเราเป็นแบบนั้นจริงๆไหมเราพูดแบบที่เราหมายความว่าอย่างนั้นจริงๆไหมถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราพูดอ่ะแต่เราไม่ได้หมายความตามนั้นแต่เรารู้สึกว่า ก็ฉันน่ะต้องการอย่างนึงแต่แสดงออกไป ที่จะคิดว่าต้องการอย่างนั้นแหละแต่มันแสดงออกไปแบบไม่ใช่ไม่ใช่ทางตรงอ่ะทุกคนมันคือทางอ้อม นึกออกไหม อย่างเช่นบางคนเอ่ออยากจะได้รับ ความรักหรือความช่วยเหลืออะไรบางอย่างแต่ว่าเขาจะใช้วิธีสั่ง อ่ะหรือว่า วิธีที่มันแข็งกระด้างอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาคือผู้นำ เขาคือคนที่เป็นหัวหน้าหรือใดๆก็แล้วแต่หรือว่าเขาคือคนที่เอ่อทำอาชีพนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะคืออีโก้ในที่นี้มันก็คือเหมือนหัวโขนเหมือนอัตตาอะไรของคนแบบเนี้ยและเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดว่าเราอ่ะยังถืออีโก้เหล่านั้นอยู่อ่ะมันทำให้เราอ่ะจะต้องใช้พลังงานนั้นมากๆแล้วเราจะไม่มีความสุขคนที่คุยกับเราก็จะรู้สึกได้ว่าอยู่กับเราแล้วมันอึดอัดค่ะ เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเราไม่ได้ปล่อยสบายเราอ่ะมีกำแพงกั้นระหว่างเขาพูดคุยกันได้ยินแต่จริงๆแล้วมันจะมีกำแพงพลังงานบางอย่างที่เขา ไม่สามารถเข้าใจได้ว่าแท้ที่จริงแล้วอ่ะเราเป็นอะไรหรือว่าเราต้องการอะไรเพราะสิ่งที่เราแสดงออกอ่ะมันไม่เหมือนกับสิ่งที่เราต้องการเพราะฉะนั้นอีโก้มันทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเองค่ะ มันทำให้เราอ่ะ ไม่ไม่สามารถหรือว่าไม่กล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้จริงๆแล้วเราจะเป็นคนที่ คนที่เหนื่อยกับการที่จะต้องสร้าง character หรือว่าบุคลิกบางอย่างขึ้นมา เพื่อที่จะไปสวมอีโก้ตรงนั้นนะคะแต่ถ้าเราอ่ะกลายเป็นว่ากระเทาะอีโก้นั้นทิ้งไปอ่ะเราจะกลายเป็นคนที่สบายสบาย คือเริ่มต้นเลยอะเราต้องเริ่มจากการรับรู้อีโก้ก่อนนะคะ รับรู้เข้าใจแล้วก็ยอมรับมัน ว่าเราอะเฮ้ยมีอารมณ์บางอย่างที่มันมีอีโก้เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วเราจะมีการตอบสนองกับมันต่อไปยังไงอะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งอย่างบางคนน่ะพอรับรู้แล้วว่า เอ้ย ถ้าเจอสถานการณ์เนี้ย ฉันมักจะมีอีโก้กลับไปด้วยความคิดแบบนั้น ถ้าเกิดว่ามันเคยเกิดขึ้นแล้ว แล้วเราอะมีสติในการรับรู้ว่าอ๋อนี่คืออีโก้ฉัน อย่างแรกเราต้องแยกให้ออกก่อน แต่ถ้าเราไม่มีสติเราจะแยกไม่ออก เราจะนึกว่าอีโก้นั้นคือตัวตนที่แท้จริงของเรา ซึ่งมันไม่ใช่ค่ะ อีโก้นั้นมันจะเป็นเสียงในใจอะไรบางอย่าง ที่มันอยู่ในระดับเหมือนแบบแค่จิตสำนึกอะทุกคนเหมือนจิตที่ใช้วิเคราะห์ทั่วไปอะไรเงี้ย อันนั้นน่ะคืออีโก้ว่า เอ้ย เกิดสถานการณ์แบบนี้ ฉันจะต้องตอบกลับไปแบบนี้ ฉันต้องทำหน้าแบบนี้ ฉันต้องวางตัว ฉันต้องมีสายตาส่งไปแบบนี้อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเรามีสติแล้วฟังความต้องการลึกๆข้างในลงไปแบบจิตใต้สำนึกอีกทีนึงอะ ลึกๆข้างในเลยอะ มันจะรู้ว่า อ๋อ แท้ที่จริงแล้ว นี่คือสิ่งที่เราต้องการนี่ ทำไมเราถึงแสดงออกแบบนั้นไป หรือว่าทำไมเราถึงพูดแบบนั้นนะ อะไรแบบเนี้ยทุกคน และนั่นแหละ ไอ้จิตสำ อ่า จิตใต้สำนึกข้างในลึกๆอะ มันคือความต้องการที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา และมันไม่ใช่อีโก้แน่นอน เพราะมันไม่ได้มีด่านอะไรมากั้นว่าสมมติว่าข้างในคุณ คุณอยากให้เขา อ่ะ สมมตินะ ยกตัวอย่างในความสัมพันธ์ อยากจะให้เขากอด ไม่ไหวแล้ว อยากได้รับความรักมากๆเลย แต่ว่าแสดงออกมาโดยการบ่น ด่า ใช้สายตา ไปไหนมา หรอ ไม่ต้องมาอยู่ใกล้เลย อ่ะ เนี่ย ถ้าเรามีสติรับรู้ได้ เราจะรู้ว่า เฮ้ย เนี่ย อีโก้ฉันมาอีกแล้ว จริงๆแล้วความต้องการลึกๆฉันนะ แค่เขาแบบเดินมากอด ฉันก็สามารถพูดได้นี่ว่าแบบ กอดหน่อยได้ไหม เออ แบบอยากกอดมากๆเลย ตอนนี้รู้สึกว่าแบบ อืม อยาก อยากได้รับการสัมผัส อยากแบบรู้สึกดีขึ้น อะไรเงี้ย เออ ก็คือพูดความต้องการของตัวเองออกมาเลย แต่ว่าหลายคนอ่ะ พอใช้อีโก้เข้ามากั้นอ่ะ จะด้วย อ๋อ ความรู้สึกที่อาจจะพูดว่าอาย หรืออะไรก็ได้อะค่ะ แต่เดียรู้สึกว่าคำว่าอายในสถานการณ์แบบเนี้ย มันคือ มันคือการอายที่มันไม่ถูกต้องอะ มันไม่ใช่การอายที่ควรอายอะ เออ แต่ว่าการใช้อีโก้แล้วเขารับรู้ได้มากกว่า อันนั้นน่ะเราควรจะอายว่า โอ๊ย ทำไมต้องแสดงออกอย่างนี้วะ ทั้งๆที่ที่จริงแล้วก็ ก็แค่ต้องการให้กอดไม่ใช่หรอ พูดดีๆก็ได้นี่ อะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ทุกคนที่เขาจะเข้าใจเรา แล้วเขาจะน่ารักใส่กับเราในขณะที่เรามีอีโก้ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ค่ะ ต้องระมัดระวังมากๆนะคะ พยายามใช้สติในการที่จะรับรู้ว่าอีโก้มันจะโผล่ขึ้นมาเมื่อไหร่ พอถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวปั๊บอะ เราจะค่อยๆค่ะ เราจะค่อยๆปรับ แล้วก็พูดสิ่งที่เราต้องการในใจลึกๆอะออกมาในที่สุด แล้วมันก็จะไม่กลายเป็น เป็นอีโก้ที่มาขัดขวางเรา มันจะเป็นความต้องการของเราลึกๆ แล้วอยู่ดีๆอะ เราจะกลายเป็นคนที่ น่ารักขึ้นมากๆ ความสัมพันธ์กับเพื่อน กับครอบครัว หรือแม้กระทั่งกับคนรักอ่ะ มันก็จะค่อยๆดีขึ้นจริงๆค่ะ สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันเคยผ่านการพิสูจน์หลายต่อหลายคนเคยพูดมาแล้ว เดียเองก็เคยพิสูจน์เรื่องนี้มาแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งแล้วอีโก้นั้นเนี่ยถามว่าฟังเดียแบบนี้รอบเดียวเนี่ยมันจะสามารถหายได้เลยไหม หายได้ยากเหมือนกันค่ะ แต่เราต้องใช้สติไม่ใช่ว่ามันทำไม่ได้นะ มันทำได้ แต่เราต้องใช้สติตั้งใจ แล้วก็สำรวจความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง เพราะฉะนั้นวิธีนี้ที่จะทำได้นะทุกคน มันคือการต้องเอาใจเนี่ยเข้าไปดูใจตัวเองอีกทีอะ เออ บางทีมันอาจจะมีคำพูดบางอย่างที่ ที่ทำให้แต่ละคนอาจจะเข้าใจไม่เหมือนกัน แต่มันคือการมองไปที่ความรู้สึก จับความรู้สึกนั้นให้ได้อะค่ะ ว่าจริงๆแล้วอะเราอะต้องการอะไรกันแน่จากสิ่งนั้น จากสิ่งที่เรากำลังจะเผชิญ จากสิ่งที่เราไม่ชอบใจอะไรบางอย่างณตรงนั้นอยู่ เออ อันเนี้ยค่ะ มันก็คือจับความรู้สึกนั้นให้ได้ว่าจริงๆแล้วลึกๆต้องการอะไร ไม่ใช่สิ่งที่แสดงออกมาตอนนี้หรอกน่า อ่ะ จับให้ได้ จับความรู้สึกนั้นให้ได้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราจับได้ปั๊บ แล้วจับมันได้บ่อยๆอ่ะ เชื่อไหมทุกคน มันจะกลายเป็นว่า ไอ้ความต้องการของเราที่แท้จริงข้างในอ่ะ มันจะได้รับการตอบสนองอย่างเหลือเชื่อ จริงๆนะ มันจะได้รับการตอบสนองแบบ แบบเหลือเชื่อ ถ้าเราแบบวางอีโก้ไป กระเทาะอีโก้ออกไป เออ เพราะฉะนั้นนะคะ การจัดการอีโก้ในตัวเองอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันเป็นกระบวนการที่เดียรู้สึกว่าทิ้งไม่ได้ มันมีค่ามากๆ แล้วกว่าที่คนหนึ่งวันหนึ่งจะมายอมรับได้ว่าตัวเองอ่ะ นิสัยเป็นแบบเนี้ย ที่ติดมาตั้งแต่เด็กอ่ะ อ๋อ มันเป็นอีโก้เนี่ย มันไม่ใช่เจอกันได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเป็น เป็นวัยรุ่น เป็นวัยสนุกอะไรอ่ะ เขาจะยังไม่ยอมรับหรอกว่าเขามีอีโก้บางอย่าง หรือก็ไม่พร้อมที่จะกระเทาะมันออกไปอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าวันหนึ่งที่เรารู้ตัวแล้ว และเราเจอแล้ว และเราพยายามทำตามกระบวนการอะไรบางอย่างอยู่อะ เดียมองว่ามันคือสิ่งที่สำคัญ แล้วมันจะทำให้เราอะเป็นคนที่มีความสุขในชีวิตมากขึ้น คนรอบข้างก็อยากจะเข้าใกล้เรามากขึ้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายอะความเป็นอยู่ในชีวิตของเราอะมันจะดีขึ้นแบบทุกๆด้าน ถ้าเรากล้ายอมรับอีโก้ในตัวเอง กล้าทิ้งมันไป แล้วก็กล้าสำรวจความต้องการข้างในของเราอย่างแท้จริง เดียเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีค่าในการที่ทุกคนจะทดลองทำมากๆ การกระเทาะอีโก้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ